กล้อง 360 องศาสำหรับใครที่ยังขับรถไม่เก่งนะคะ มาจัดตัวนี้ได้เลยนะคะ ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะคะ อุดยางนะคะ หรือจะเป็นตัวสูบลมยางนะคะทั้งหมดตอนนี้เหลือเพียง 7,300 นี่คือเลทฟรีดาวน์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เซลเต้วบอยรถบ้านสาขาชะอำนั่นเองนะคะ สาขาที่เต้ายืนอยู่นะคะ เดินทางมาง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าตั้งใจจะมาชะอำนะคะ เต็นท์ของเรานะคะจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ติดกับปั๊มแท่งเหมือนกัน แต่ถ้าลูกค้าวิ่งขึ้นนะคะขาขึ้นกรุงเทพเต็นท์เราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ เต็นท์ใหญ่มากๆเลย ให้ลูกค้าสังเกตฝั่งซ้ายมือได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แน่นอนนะคะ เซลเตอร์จะมีรถสวยมารีวิวกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Nissan Almera นะคะ 1.0 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว V นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเทอร์โบด้วย น้องสวยงามมากๆเลยนะคะ ปี 2020 นะคะ ด้วยกระจังหน้าแบบสปอร์ตแบบ 100% นะคะ จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ระบบไฟนะคะ มีดวงตาที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลย สำหรับภายในนะคะต้องบอกเลยว่าสวยแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะนี่เลยค่ะ อยู่ในลักษณะของรถหรูกันเลยทีเดียวนะคะ หน้าจอนะคะทัชสกรีนบลูทูธนะคะ เชื่อมได้เลยนะคะ มีโทรนะคะ ระบบเสียงการเชื่อมบลูทูธนะคะ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆนะคะ ระบบแอร์เป็นออโต้และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะมีกล้อง 360 องศาสำหรับใครที่ยังขับรถไม่เก่งนะคะ ต้องบอกเลยว่ามาจัดตัวนี้ได้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่มีมุมอับแน่นอนนะคะ ในการถอยก็คือจะเห็นรอบคันเลย และที่สำคัญนะคะพวงมาลัยจะเป็นมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะรับโทรศัพท์ที่หน้าจอสามารถรับที่พวงมาลัยได้เลย ตัวนี้พวงมาลัยเหมาะมากนะคะ จับพอดีมือนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเบามากอีกนิดนึงนะคะ เสริมนิดนึงคอนโซลของเขานะคะ จะตัดด้วยครีมนะคะ กับดำสวยงามมากๆ ตัวนี้จะเป็นหนังเลยนะคะ เบาะผ้านะคะ จะได้สไตล์ผ้าสปอร์ตไม่ดูดฝุ่นนะคะ และที่สำคัญตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้และแอร์แบ็กคู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยจ้า
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
และที่สำคัญนะคะ ประตูมือจับของเขานะคะได้ติดนะคะ Kevlar มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่มีริ้วรอยแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้บอกเลยว่าหล่อพร้อมเลยนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เรามาดูที่ไฟท้ายกันก่อนดีกว่านะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ดีไซน์ในรูปแบบของตัว L นะคะ มีการตัดขอบด้วยสีดำสวยงามมากๆ อันนี้แต่งมาจากศูนย์เลยนะคะ และเปิดท้ายนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเปิดด้านหน้านะคะ สามารถใช้กุญแจได้เลยนี่นะคะ เรียบหรูนะคะ และสะดวกสบายมากๆเลย ด้านหลังกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ลูกค้า ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะคะ อุดยางนะคะ หรือจะเป็นตัว สูบลมยางนะคะ ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตัวใหม่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถสวยขนาดนี้บอยรถบ้านของเราตั้งราคาขายไว้ที่เท่าไหร่ดีนะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Almera นะคะ ตัว 1.0 เทอร์โบเป็นตัว V นะคะ บอยรถบ้านตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สามารถใช้ดอกเบี้ย 2.99 ได้เลย ลูกค้าต้องรีบเลยนะคะ 2.99 ของเรานะคะ แคมเปญนี้อยู่ไม่นานนะคะ 499 นะคะ ค่างวดปกตินะคะ ของน้องเขาจะอยู่ที่ 9,000 2.99 นะคะ ค่างวดตอนนี้เหลือเพียง 7,300 นี่คือ rate ฟรีดาวน์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ add ได้ add ไลน์นะคะ ได้ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะคะ หรือทักเข้ามาในเพจบอยรถบ้านของเรานะคะ หรือติดตามนะคะ รีวิวต่างๆของบอยรถบ้านได้ที่ YouTube บอยรถบ้านเลยสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ